สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง LenRaiKarn Channel วันนี้เราก็อยู่กับเกมดาบพิฆาตอสูรนะครับต้องขอบอกเลยว่าวันนี้น้อง Rui เข้าแล้วนะครับผม
僕の糸は誰にも切れない。
นอกจากนั้นยังมีอาคาสะมาด้วยนะครับซึ่งวันนี้เราจะมาเล่นน้อง Rui กันนะคลิปนี้เราจะเล่นน้อง Rui ก่อนนะครับน้อง Rui เอามาสู้กับใครดีเอามาสู้กับอาคาสะเลยแล้วกัน <laughs> เราจะได้รู้เลยว่าปีศาจสู้กันจะเป็นยังไงนะครับ นี่ผมเพิ่งเห็นนะเนี่ยว่าปีศาจมันไม่สามารถเลือกตัว support ได้นะครับ เอาด่านก็ด่านขอเป็นด่านน้อง Rui แล้วกันนะ เพราะน้อง Rui เขาลำดับต่ำกว่าอาคาสะนะครับผมต่อให้น้อง Rui เขาหน่อย ผมนี่ตื่นเต้นจริงเลยนะว่าปีศาจสู้กันจะเป็นยังไง โอ้ยเอาว่ะพอใช้อสูรสู้กันนี่คือกลายเป็น1 ต่อ 1เลยนะครับ
惨めだな。
โอ้ดู skill เรียกได้ว่าอลังการโอ้โหไม่ได้เข้า เรียกได้ว่าเข้ามาไม่ถึงตัว
かかった。
ใยแมงมุมเขานี่
バラバラに刻んであげる。
ดีจริงๆเลย โอ้น้อง Rui อย่างสุดนะครับอะไรอาคาสะเรียกได้ว่าเข้ามาไม่ถึงตัวจะกระสุนวงจักรเข้าไปหน่อย เหมือนเลย
見るも無残死ぬがいい。
เหมือนกระสุนวงจักรเลยโคตรเท่ โอ้ skill ออโดดแล้ว
調子に乗らないでよ。
แต่น้อง Rui เขาก็หลบเขาได้อะดิ
ほら、
เสยขึ้นมาหูพายุหมุน
惨めだね。
ตบทุ่มลงมาครับผม ยังมีการ
刻んであげるよ。
ใช้คัตเตอร์เข้าไปนี่คัตเตอร์ยาแมงมุม เอาว่ะโคตรเถื่อน โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
少しずつ刻んであげる。
จะมาตีผมเหรอเฮ้โอ้
うん、
ท่าอะไรครับเนี่ย
刻むね。
เจอท่าไม้ตายเข้าไปหน่อยแล้วกัน มนต์อสูรโลหิต นี่ไงเล่าได้แดง มนต์อสูรโลหิต
国士臨天。
วงล้อใยสังหาร เอื้อ อลังการจัด เห็นว่าอาคาสานี่แทบจะไม่ได้ตอบโต้ อะไรจะโหดขนาดนั้นน้อง Rui โอดอาคาสาเขาก็ต่อยระยะไกลเหมือนกันนะครับเนี่ยโอ้โหเอาว่ะเอาว่ะเริ่มแล้วว่ะอาคาสาเขาเริ่มโมโหมานี่แล้ว ยังไง
逃げ場はない。
เข้ามาเลยครับ skill อย่างเท่ ดูดิครับมีรอยแบบ
この糸は切れない。
ใยลากไปบนพื้นอุ๊ยอันนี้ท่าอะไรอ่ะอุ้ย วางกับดักครับผม
ふうん。
โอ้โหตื่นตาตื่นใจจริง skill มนต์อสูรนี่มันโคตรเท่
惨めだな。
โคตรเท่ขนาดนี้เลยเหรอโอ้โหดูดิ เรียกได้ว่าไม่ต้องเอาตัวเข้าไปใกล้ๆครับก็สามารถ
この糸は切れない。
ต่อสู้ได้วางกับดักเอาไว้ได้ด้วย
刻んであげる。
โคตรเท่เลยบอกให้ลองใช้ท่าแบบ ปลดล็อกดูนะครับว่าเป็นยังไงเอาจริงแล้วนะ
調子に乗らないで。
ปล่อยมนต์อสูรโลหิตตัวแดงครับผมโอ้โหใช้ได้แดงตลอดคือทุก skill ของเราจะกลายเป็น ด้ายแดงนะผมได้อสูรโลหิต โคตรเถื่อน นี่เรา โอ้โหเอาเรื่องว่ะน้อง Rui เรียกได้ว่าโคตรโกง
見るも無残に死ぬがいい。
โคตรโหดอะบอกให้อุ้ย นี่ท่านี้ครับครอบคลุมตัวเองอุ้ยอุ้ยโดนต่อย นี่อสูรสู้กันนะเนี่ย
この糸は切れない。
มันดูโคตรเดือดเลย สร้างใยเอาไว้ครับผม ดีว่ะ ลุกขึ้นมาเจอนี่หน่อยโอ้โหให้ยายไปปล่อยใส่คู่ต่อสู้ก็ได้
逃げ場はない。刻んであげるよ。
อะไรมันจะดีขนาดนี้นี่เหรอ
ほら。
กันเหรอกันเหรอกันได้กันไปกันได้กันไปบอกเลยโอ้โหโอ้โห อาคาสะนี่แข็งแกร่งจริง สมแล้วที่เป็นอสูรระดับ3มันจะโหดโอ้โหโอ้โห อัดไม่หยุดเลยนะครับนี่แล้วอัดลงไป นี่คัตเตอร์คัตเตอร์ คัตเตอร์ยายแมงมุม
調子に乗らないで。
โอ้แต่ว่าเรื่องความแข็งแกร่งของร่างกายเราก็ยังสู้กับอาคาสะไม่ได้นะครับ
刻んであげる。
อาคาสะเขาเก่งจริงอะดิ ถึงเราจะโจมตีระยะไกลได้แต่ว่า damage ก็ไม่แรงเท่าของอาคาสะนะครับ ผมโดนอาคาสะเตะไม่กี่ทีก็ <laughs> ตัวยวบแล้วบอกเลย โอ้โห เฮ้ยใจเย็นใจเย็น
刻んであげる。
กระเด็น ได้เดี๋ยวเจอโอ้นี่แล้วปล่อยกับดักเอาไว้เจอนี่หน่อยปล่อยใยแบบลงน้ำหนัก นี่ไงแล้วเป็นไงล่ะแรงไหมล่ะ ต้องปิดด้วยท่าไม้ตายสวยๆครับผม ยังไง
終わりだ。
เอานี่หน่อย
バラバラに刻んであげる。
ลดเลือดให้ได้เยอะๆหน่อยนะครับ มาเด้มาเด้ยังไง วางกับดักเอาไว้
消えて。
รอลุกครับผมลุกขึ้นมาลุกขึ้นมาเจอนี่ นะครับเลือดเหลือน้อยแล้วนะ หาจังหวะใส่ท่าไม้ตายอุ้ยเชือดโดนตอกส้น อุ้ยเลือดเราก็จะหมดเหมือนกันครับตอนนี้ โอ้แต่ว่าเราไม่ยอมแพ้โอ้โหแลกกันไปว่ะ แลกกันไปว่ะลุกขึ้นมาลุกขึ้นมาตอนนี้แหละต้องมาแล้ว นี่ยังไงแล้ว มา มนอสูรโลหิต
決起国士臨天。
ได้แดงสังหาร
もういいよ、お前は。
ผมน่ะไม่จำเป็นต้องใช้คุณอีกต่อไปแล้ว
さよなら。
ลาก่อนนะ เฮ้ยอลังการจัด ได้โอ้โห
あがく
โคตรเท่ หนอนแมลงอย่างคุณน่ะไม่ต้องดิ้นรนไปหรอกโอ้โห
クズの岩罪。
คำพูดคำจาคือแบบดูถูกดูถูกเอ็งรู้เปล่าที่เอ็งสู้นั่นอาคาสานั่นน่ะ เอาละครับหลังจากจบคู่แรกไปแล้วนะครับระหว่างปีศาจกับปีศาจคราวนี้เราลอง
僕の糸は誰にも切れない。
เอาย้อนความกลับไปนะครับผมในตอนที่ทันจิโร่สู้กับลุยนะครับตอนนั้นนี่เรามีเสาหลัก2คนนะครับเดินทางมาที่ภูเขาของน้องลุยนะครับผมนี่ก็คือชิโนบุกับกิยูนั่นเองเราจะลองเอาน้องลุยนะครับไปสู้กับชิโนบุกับกิยูดูว่า ถ้าตอนนั้นเกิดเหตุการณ์ทันจิโร่ไม่ได้ไปเจอแต่เป็นกิยูกับชิโนบุไปเจอนี่จะเป็นยังไงนะฮะ ก็คิดว่ากิยูคงชนะแหละ
この糸は切れない。
แต่ว่าตอนนี้เราเล่นน้องลุยไงเพราะฉะนั้นน้องลุยจะไม่แพ้ครับผมบอกเลย
なぎ。
อ้าวอะไรอะไรครับผมเจอจับ
刻んであげる。
เอาใยเข้าไปหน่อยเป็นยังไงแล้ว อุ้ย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 ส่งชิโนบุมาอย่างนั้นเหรอ ไม่ได้แอมผมหรอกบอกให้ นี่แล้ว
逃げ場はない。
จะบอกให้ว่าตอนนั้นที่คุณเข้ามาตัดคอผมได้เพราะว่าผมไม่ได้โฟกัสนะฮะ ผมมัวแต่ไปสนใจทันจิโร่อยู่เข้าใจไหมฮือ เพราะฉะนั้นรอบนี้นะครับผม ตั้งใจแล้วนะผมสู้กับคุณอยู่เพราะฉะนั้น
バラバラに刻んで
เอาใยไปอีกทีหนึ่งก็แล้วกัน ยังไงเล่า โอ้โหยิงครับยิงใยเข้าไปสไปเดอร์แมนอะไรวะเนี่ยไม่ใช่ คนละเรื่องคนละเรื่องโอ้ คนละเรื่องเดียวกันแล้วเป็นไงล่ะกิยูแทบไม่ได้เข้ามาแตะตัว อย่านะครับอย่านะครับ ผมโหดนะครับ นี่แล้วโอ้ยมันส่งชิโนบุเข้ามาว่ะ ใจเย็นใจเย็นโอ้ยโอ้ยโอ้ย เออ ปานวาลีอย่างนั้นเหรอโอ้โห อย่างแรง แต่ว่านะ ผมมาวางกับดักเก่งบอกเลยลุกขึ้นมาผม เจอนี่หน่อยอุ้ยไม่โดน <laughs> ไม่โดนกะจังหวะผิด ไม่เป็นไรวางกับดักเอาไว้เข้าไปอุ้ยมันชาร์จตี รัวๆเลยนะ เสยกระสุนวงจักรเข้าไปหน่อยหนึ่งที นี่ยังไงแล้ว โอ้โหท่าแบบโคตรเท่อะ น้องลุยเรา เข้ามาครับผมนี่กระโดดหลบได้โอ้ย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 โดนอยู่ดีด้วยแต่ไม่ได้แอมไม่ได้แอมผมหรอกครับ ต่อให้ 2-1เลยเนี่ย นี่เราสองเสาหลัก2คนเลยนะ โอ้โหหลบได้เจอนี่หน่อยมนต์อสูรโลหิตได้แดง สับเข้าไปโอ้โห เจอเกียวสังหารนะไปครับผมตูมโอ้โหอุ้ยอุ้ย นี่ล่ะ สับเข้าไปพุ่งเข้าไปทุบลงนี่โอ้โหโคตรเท่อะ พอเป็นได้สีแดงแล้วมันดูสวยขึ้นนะ ดูแบบอลังการแล้วดูแบบรุนแรง เอื้อโอ้โหโอ้โห กิวเก่งเหรอเก่งใช่ไหมเอื้อโอ้โหเฮ้ยมันสู้ดีขึ้นนะเนี่ยพอเราเล่นปีศาจแล้วมันมีกำลังใจหรือยังไงฮะกิว มันรู้สึกว่า พอมันเก่งขึ้นน่ะ พอเล่นปีศาจแล้วมันไปปลุกความเป็นนักล่าอสูรอย่างนั้นเหรอนี่ไงเรา ต้องเจอหน่อยแล้วอ่ะจังหวะนี้ นี่ล่ะ ต้องยิงสไปเดอร์แมนใส่มันหน่อยครับยิงใหญ่ปุ๊บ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  <laughs> โคตรเท่เฮ้ยอะไรอะไรอะไรครับผมอะไรกิว นี่แล้ว เอาใหญ่ไปโอ้โหไม่โดน <laughs> พลาดไปได้ โอ้ยกาจังหวะผิดไม่เป็นไรครับผมเพิ่งได้เล่นน้องลุยครั้งแรกก็อย่างนี้แหละยังไม่ชินยังไงเรา ล่วงไปก่อนนะผมเดี๋ยวเราเก็บท่าไม้ตายไว้ปิดสวยๆ เอาลุกขึ้นมาแล้วไหม ผมก็ขอใส่ยับเลยแล้วกันนะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาผมจะเอาจริงแล้วนะมา นี่แหละครับรอบนี้ไม่พลาดไม่พลาดบอกเลย มาครับปล่อยพลัง อุ้ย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  อะไรเราเข้าไปอัดเสยขึ้น สับลงปล่อยนี่แน่นี่แน่คัตเตอร์คัตเตอร์นี่เราโคตรคม นี่ใยแมงมุมหรือว่าเส้นได้ อย่างแรงเอาครับผมเลือด เรียกได้ว่าตอนนี้กิยูแทบไม่ได้แตะต้องตัวผมเลยนะ เอาเดี๋ยวจะตายแล้วนะกิยูขออัดอีกชุดนึงอุ้ยชิบหายแล้วโดนแตะจนได้ <laughs> มันบล็อกดีอ่ะบล็อกดีอ่ะมันบล็อกเก่งเหลือเกินกระสุนวงจักรเข้าไปครับลุกขึ้นมาน่าจะตายอยู่ เอ้ยอ้าวงั้นก็สวนไปเลยละกัน มา มนต์อสูรโลหิต ได้แดงสังหาร
もういいよお前は。
คุณนะไม่มีประโยชน์อะไรกับผมแล้ว
さよなら。
เพราะฉะนั้นก็ลาก่อนนะ เรียบร้อย กลางใหญ่เล่นเลยครับผม
クズの岩菜で。
หนอนแมลงอย่างแกน่ะไม่ต้องดิ้นรนให้เสียเวลาหรอกโอ้โห สุดยอดจริงๆรอบนี้นะครับจะเป็นการจำลองเหตุการณ์นะผมถ้าวันนั้นนะฮะคนที่ไปเจอกับน้องลุยไม่ใช่ทันจิโร่แต่เป็นมุราตะจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ <laughs> ผมว่ามุราตะมันจะต้องแบบว่าปราบน้องลุยได้แล้วก็ กลายเป็นคนดังแน่ๆนะครับตอนนี้ ซึ่งเราจะมาดูกันว่ามุราตะจะสู้กับน้องลุยยังไงนะครับ
さて、
มาโอ้โหกระโดดหลบ
終わりだ。
บอกเลยว่าน้องลุยเหรอนี่ผมก็ใช้ปานวาลีได้เหมือนกันสับลงสับไปโอ้โห
ううん。
กระบวนท่าแบบ
うん。
กระจุยกระจายน้องลุยแทบไม่ได้โอ้โหไกลขนาดเลยเหรอวะทำไมตอนเราเล่น
逃げ場はない。
ไม่เห็นไกลขนาดนี้โอ้โห โหดโหดเกิน นี่อะเราโอ้โหมุรตะแบบคอมโบแบบกระจุยกระจายอ่ะ
やれやれ。
ขอจับมาทีอุ้ยจับไม่โดนยังคงคอนเซปต์ของมุรตะอยู่นะครับ
遊びはおしまいだよ。
เน้นฮาไม่เน้นเท่เน้นฮาอย่างเดียวมาครับผม
ううん。
เข้ามาโอ้โหเป็นยังไงล่ะจะจับเขาโดนเขาจับด้วยโอ้โหเจ็บเจ็บ
刻んであげるよ。
เจ็บครับผมเข้าไปยังไม่ยอมแพ้แต่ว่าฟันไม่โดนมุรตะบอกเอ้ยเห็นอย่างนี้ผมจริงจังเป็นผมจริงจังเป็นลุกขึ้นมาเดี๋ยวจับให้ดู
調子に乗らないでよ。かかった。
นี่ยังไงล่ะโดนเองด้วย โดนเองด้วยโอ้ย โอ้โหมุรตะบอกเหมือนมันจับยากจับเย็นแต่ไม่เป็นไรเอาใหม่เสยขึ้นไปดิโอ้โหบอกไว้ได้เหรอจับโอ้โหเอาอีกแล้วเน้นฮาไม่เน้นเท่จับไม่โดนอีกแล้วอ่ะดิ มุรตะเราเนี่ยคือแบบแล้วจับพลาดนี่คือขย่งขย่งนะ เหมือนจับพลาดอยู่แล้วอ่ะนี่เหรอ เสยขึ้นไป ลงมาเหรอลงมาเหรอขอจับโอ้โห
刻んであげる。
มุรตะผู้ไม่เคยจับใครได้ไอ้บ้าเอ๋ย
さて、
เอาใหม่
無罪
มุรตะเองต้องจับให้ได้สักครั้งหนึ่งในชีวิตมึงวะ
無罪おしまいだよ。
มาต้องไม่พลาดเอาท่าไม่ตายไปก่อน นี่แหละฉันเองก็เป็นนักล่าอสูรเหมือนกันนี่ครับกระบวนท่าปานวาลีกระบวนท่าที่12อย่า ส้นตีนพิฆาตปีศาจ เขินจุง เอาอะไรครับ
やれやれ。
น้องลุยเองก็โดนท่าส้นตีนพิฆาตปีศาจจัดการไปเหมือนกัน แต่ว่ามุรตะ ก็ไม่ยอมแพ้ครับผมน้องลุยลุกขึ้นมาใหม่แล้วนะฮะด้วยความโมโหที่มีที่เพราะฉะนั้นมุรตะเขาจะอัดแบบไม่ให้หยุดยั้ง ตอนนี้ส่งทันจิโร่ไปก่อนโอ้ใจเย็นใจเย็นขอชาร์จพลังปราณหน่อย ไม่ให้หายใจเลยเหรอนี่อ่ะได้จับทันทีตบแบบลงน้ำหนักอ่ะ นี่อ่ะแล้ว ขอหายใจก่อน ปรับลมปราณ โอ้ย วิ่งเข้าไปหาด้ายแดงโอ้สวยจริง กดพลังอะไรตอนนี้น้องลุย นี่ไงเล่าฮิโนคามิคางูเลาะคางูเลาะเลยเพราะว่านี่ไงแล้วเจอฮิโนคามิคางูเลาะ การหายใจด้วยปานวาลีน้ำขลุกขลิกของเรา ไม่เหมือนของทันจิโร่แต่ว่าก็ใช้งานได้ อะไรอะไรอะไรเชียร์ <laughs> ไปยืนเชียร์ก็เฉยกดปุ่มผิดโอ้นี่ไงล่ะโอ้ยโดนลุมๆนี่ไงล่ะฮะน้องลุยเหรอน้องลุยเหรอ เสยขึ้นไปเฮ้ย แป๊บหนึ่งนะ นี่ขอเราปลดทำให้ตายของเรามั่ง ปลดปานวาลีโอ้โห เวอร์ชันน้ำน้อย แต่ว่าเน้นคุณภาพ ไม่เน้นปริมาณนี่เรา มา ลุกขึ้นมา โอ้โหโอ้โหเอาวะคอมโบคอมจอย สับลงปั่น เรียบร้อยครับผมเป็นยังไง รู้หรือยังว่ามูรตะเก่งแค่ไหน คอมโบนี่คือแบบ ซุบซับซุบซับอะ มาครับเดี๋ยวเอาทันจิโร่มาเล่นบ้างเดี๋ยวทันจิโร่น้อยใจ โผล่มานิดนึง โอ้โหพอทันจิโร่มาเล่นเนี่ยเหมือนโดนกระทืบเหมือนในเมะเป๊ะเหมือนในเมะเป๊ะเลย <laughs> ลงมาปุ๊บโดนกระทืบเลยโอ้โหดูดิ โดนแบบทุก skill สู้ไม่ได้ไร้ทางต่อต้านโอ้ ไม่ไหวแล้วทันจิโร่ เอ็งอ่อนกว่ามุรตะจริงเหรอเนี่ย นี่ไงล่ะนี่ยังไงเล่า สับเข้าไปโอ้โหไม่โดนไม่โดนโอ้ ยผมว่าต้องใช้ท่าไม่ตายออกไปก่อนแล้วครับไม่งั้นทันจิโร่ตายหาแน่นี่ไงล่ะ สับไปเลย ย่าปานวาลีกระบวนท่าที่10สายน้ำไร้จุดจบ เอาว่ะ เน้นเท่เน้นเท่ทันจิโร่เอามาเน้นเท่อย่างเดียวครับแล้วก็เปลี่ยนเป็นมุรตะ โอ้ยมุรตะบอกโอ้โหแล้วเหลือเลือดไว้ให้นิดเดียวให้เรามากู้หน้าจะทำได้หรือเปล่า เอาแล้วว่ะต้องเอาซะหน่อยแล้วว่ามุรตะเต๋ยทำให้ทันจิโร่มันรู้ว่าเรามีดี ว่าเรามีดี ใส่เข้าไปไอ้ตีไม่โดนอีกนิดเดียวไอ้หลบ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  มาว่ะทำให้ตายมาแล้วว่ะจัดไปปานวาลี กระบวนท่าที่12ย่า มาแล้วเวอร์ชันน้ำคุกคิก เดี๋ยวฉันจะจัดการตรงนี้ให้เองอย่า ส้นตีนพิฆาตปีศาจ <laughs> โอ้น่าอายจุงเบย เอาวะ ปาดผมซะหน่อยไม่คิดเลยนะว่าฉันเองก็แข็งแกร่งขนาดนี้ <laughs> หลงตัวเองชิบหาย โอ้สุดยอดเลยครับผมโอเคครับ <laughs> ก็สำหรับคลิปนี้นะผมก็ต้องขอจบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับถ้าเกิดว่าใครดูแล้วชอบใจก็กดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับผมเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาเล่นอาคาสะกันบ้างนะครับผมแล้วจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราตามไปดูกันครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณที่รับชมด้วยนะครับบ๊ายบาย
どうしたって消せない夢も止まれない今も誰かのために強くなれるならありがとう悲しみよ。世界に打ちのめされた明るい意味をした紅蓮の花よ咲き誇れ運命を照らして。